หน้าฉ่ำนะคะ เพราะว่ามาร์กหน้ามา ตอนเช้า มิกเซฮายหน่อย
Hi ฮัลโหลตอนนี้นะคะ ก็เราก็ต้องมารอเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะรอไป sound check กันต่อนะคะ แล้วตอนนี้มันก็เป็นเวลาประมาณเที่ยง
เที่ยง ตรง
แดดแรงๆฉ่ำๆเรากำลังจิบกาแฟกันเล็กน้อย ก่อนที่จะไปแบบ on stage
ใช่ หลังจากที่ไม่ได้ on stage มาสักพัก
สักพักละ
นี่ก็จะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้เจอทุกคนนะคะ ดูบรรยากาศ sound check กันค่ะอ่ะแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันในห้องแล้วนะคะ
อันนี้ vlog เหรอคะ หิว
โอเค เริ่มเลยค่ะ
แล้วไหน
เพลงรีไวายซื้อมาแต่เธอน้องอาย
อ๋อร้องเพลงนี้ด้วยนะคะ
กางเกงรีไวายซื้อมาแต่แต่
อันนี้เสื้อ
เย้ หอมมากนะคะ มีศิลปิน แล้วก็พี่ๆนักแสดงจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วย สวัสดีค่ะ แล้วก็มีศิลปินที่มากมายนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งทีเดียว เดี๋ยวเราจะไป sound check กันนะคะ
ช่วยไม่ได้เลยเธอ ใจมันชอบเธอลอยหาเธอ คืออยากให้เธอเข้ามาใกล้กัน And be my one แต่เธอไม่ไหวแค่ไม่สายตาจะแรงเกินไป In between us something's magnetized แล้วเธอจะทำ
sound check เสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะมาแต่งหน้ากัน
ถ่าย vlog
Vlog แต่งกับแต่งกับพี่น้ำตาลนะคะ
ไปไปจุ๊บข้าวก่อนไหม ข้าวมาก ฮัลโหล ฮัลโหล
เหนื่อยไหม
ฮัลโหล sound check เสร็จแล้วนะคะ
sound check เสร็จแล้วนะคะ แปดปะ
Where have you been? Nobody knows me.
แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ หน้าผมเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะมาถ่ายคอนเทนต์กันนะ
คอนเทนต์ทั้งหมดใน YouTube ก็คือจะมาจากพี่แดนนะคะแดนนี่แมนนะคะ เขาเคยเป็นแรปเปอร์มาก่อนนะทุกคน
เดี๋ยวหนูไปถ่ายคอนเทนต์ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เปิดคลิปนะ
เอ่อ ตอนนี้เราเดินพรมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนไปอีกชุดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าชุดโชว์เราจะเป็นไงบ้าง บ๊ายบาย ทุกคนคะ โชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ Idea Live ก็คือฮอลล์ใหญ่มาก แล้วก็มีแสงสีเวทีคือจึ้งมากพี่พี่ T-Pop กันหลายคนเลยนะคะ วันนี้สนุกมาก แต่ไฟคือแบบเข้าตาแบบมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่รู้นะคะว่าโชว์เป็นยังไงบ้างวันนี้ก็ แต่ happy happy มากก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วหนูก็จะเปลี่ยนชุด แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกัน หนู วะจาก Bravo บี เค เค นะคะ มาอยู่ที่ กินทอดปะตือ เราต้องทำงานหนักแล้วเราก็ต้องเติมพลังนิดหน่อย อุ้ยตื่นเต้นนะอยากกินสั่งทุกอย่างเลย หิวข้าว โชว์เหนื่อยมากเลย ก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นแต่ว่าส้นสูงทั้งวันแล้วหนูปวดเท้ามากเลย แบบใส่ส้นสูงเดินแล้วปวดเท้า ต้องการหนูหิว เราชุดอะคือกินไม่ได้เลยมันรัดอะมันเป็นคอเซ็ตที่แบบรัดเอว จะได้กินแล้วคุณพ่อป้าตืออร่อยมากนะคะทุกคนหนูเคยมากินแล้วครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนี้จะมากินแล้วก็รีวิวให้ทุกคนดูอีกที คนหนูถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากวันที่ยาวนานมากๆเลย เหนื่อยนิดหน่อย ไม่เหนื่อยมาก หนูจะ นี่มะม่วง หนูสั่ง เป็นปลาร้าแซ่บมันดังใน TikTok อะเหมือนเป็นมะม่วงที่เขาคลุกปลาร้ามาแล้ว หนูว่าขอตัวไปกินมะม่วงแล้วขอตัวอาบน้ำนอนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปมีไปเอ่องานเปิดตัวนะคะของ เอส เอ็น เอส นะคะ ของเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของพี่โดมจารุวัฒน์หรือค่าย Lit Entertainment นั่นเอง เดี๋ยวกินมะม่วงเสร็จ ให้ฟื้นฟูจิตใจ แล้วก็ จะไปอาบน้ำนอน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม vlog ขนมจีนมาเนิ่นนาน ทุกคนอยากให้หนูทำอะไรอีกทุกคนบอกได้เลยนะคะ พิมพ์มาไว้ข้างล่าง หรือทุกคนอยากรู้อะไร ถามหนูได้ หนูจะมาบอกทุกคน แบบลับๆค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย หวังว่าทุกคนจะ enjoy vlog นะ หนูไม่รู้ว่า vlog วันนี้จะถึง สิบ นาทีหรือเปล่า น่าจะไม่ถึง เพราะว่า ไม่ค่อยได้อัดเลยนะคะวันนี้ คือทุกอย่างเร่งรีบมาก งั้นขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบ บ๊ายบาย good night.